กูเกี่ยวเสาตามใจแต่ว่าที่รอเลียให้พอลิกิตอยู่ที่บนเทสเซลกูภายนึกถึงน้ำมันพ่อบัตรลำลึกจะมาติดที่คออาวลิตทิวเสิร์ฟจานอื่นก็ที่ฉันคนนี้จะครัสมันริสุสิร้องให้ดังเอาร้านแทบพังพูดว่ามือนี่สวัสดิ์ประทานมา
อาวลิต พวกเขาบอกมันทุกสถาบันอุปสรรคมันกับสัพพโตลงมานั่นแหละนะ
No ที่อยากจะสำเร็จก็แค่ต้องแพ้ต้องแพ้มาก่อนเท่านั้นแหละนะนั่นแหละฉันเลยต้องต่อสู้ความเจ็บปวดนั้นและกันเอาไว้ในบ้างทีและได้ได้ไปได้ที่มีความปรารถนาเก็บไว้ในปีก่อนลานี่ I got the feel some for real
Real
คงรู้สินะทำเหยื่อฮะ
ฮะ Yes away
Yes away I kill
อ่ะ
Fantastic that's me could I slay Top of the top my love ready say
Play A
เพราะฉะนั้นเข้ามาเพราะฉะนั้นให้เงาตัวเองเลย just make a deal จะที่มองมาทางนี้ ในเวลานี้มันเป็นประกาย all eyes on me มองมาที่ฉันและยังมาทำตัวแบบนี้ เดี๋ยวทำให้รักคอยดูสิ แต่ยากเกินต้านและเยียวยาหมดทางจะหนีถ้ายังอยู่อย่างนั้นแหละ I know และยังจะ I flow พอบินขึ้นฟ้าเงาตรงหน้าก็เลือนลาง